เอาละ จึ๊บ <laughs> อุ้ยยิงตัวละสองนัดเดียวตายนะครับ วิ่งยิงแบบ ไม่ต้อง control control ได้ เฮ้ยทุกคนคือในสุดโบล่าสิบสองโกก็นำมาวางขายอีกครั้งนะครับ ก็นับเป็นอีกหนึ่ง sniper ของผมเลยนะฮะ วันนี้ต้องจัดเต็มละ เฮ้ยหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาหลายวันด้วยนะครับ เข้าเกมมาเห็นว่า snipe กระบอกนี้มาวางขายพอดีนะครับผม เอ้ยวันนี้ขอจัดเต็มเลยละกัน นี่ครับเป็นอีกหนึ่ง snipe ที่รู้สึกว่าเล่นแล้วเข้ามืออยู่เสมอนะครับผม <laughs> วันนี้จะเป็นฝั่งต้อนรับในโหมดมิดในแบบมิดทาวนะครับโหมดมิดทาวเฉยเลย สภาพ ผมไม่ได้พูดในคลิปแบบนี้มาหลายวันแล้ว วันนี้รู้สึกอยากเล่นเป็นพิเศษนะครับ ขอแบบจัดหนักจัดเต็มเลย โอ้ยเป็นฝั่งตั้งรับนะครับ ขอแบบทีมแดงวิ่งบวกเราเลยได้ไหมอะ บอมเอไม่มีใครมาเลยอ่ะอุ๊ย นี่ครับ มุมนี้ผมบอกเลยว่าใช้ได้เสมอนะ คือแบบถ้าทีมแดงไม่ลงจากบ้านเนี่ยเขาจะ มีมุมดักอยู่ข้างบนไม่กี่มุมนะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่เอาไว้ยิง <laughs> ไว้ยิงทีมแดงที่ดักอยู่บนเกิดนะครับ ยังใช้ได้เสมอนะทุกคนเอ้ยเอ้ยไม่โดน ยิ่งเป็นสไนนะครับ ตรงเนี้ยแบบ เคาะได้เรื่อยๆนะ คือผมจะชอบเอา เอส ซี มาดักเก็บตรงเนี้ยทุกคนถ้าเป็นปืนกลนะครับ เพราะว่าเป็นมุมเล็กอะใช้ปืนที่ยิงนิ่งๆนี่จะแบบ เก็บฟรีได้เยอะมากเลยนะครับตรงนี้ <laughs> อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยเล็งตัวไหนมาตรงนั้น เดี๋ยวก่อนตัวเมื่อกี้มาไงครับเนี่ย ข้างหลังนั้นคือเกิดเราไหมเหรอ ชัดเลยนะครับ บอมบีเข้าไปแล้ว อุ้ย เกือบไปนะ อุ้ย ไม่โดน อุ้ย คือสไนก็บอกเนี้ยน้ำหนักเบามากนะครับทุกคน เสียงปืนก็เบาตามไปด้วยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมปรับเสียงเกมเบาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่คือเสียงสไนจะแบบไม่ได้แบบเหมือนบาเลตที่แบบตูมป้ามบูมป้ามนะครับ <laughs> แต่ก็ยิงมันมากครับพวกนี้เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  โอเคเราจะ เพราะผมว่า ตอนนี้ผมปรับเสียงเกมก็ไม่ได้เบานะครับ ทำไมรู้สึกว่าเสียงปืนเบาจัง เพิ่มเสียงเพิ่มเพิ่มเสียงเสียงไหม เพิ่มเสียงในในคอมพิวเตอร์นะครับ คาดว่าเสียงปืนน่าจะดังขึ้นหรือเปล่า อุ้ย ทีมแดงไม่บุกมาเลยอะ อุ้ยโอ้โหดูดิทุกคน คือดันไปไม่ได้นะครับเขาตั้งรับรอเราอยู่อะ ต้องพยายามหามุมที่จะดักเก็บนะครับ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อุ๊ย ไม่ไม่นะ <laughs> สภาพ เฮ้ยแบบดันไปมั่วๆนี่คืออาจจะแบบตายได้นะครับเขาแบบมุมทีมแดงอะค่อนข้างได้เปรียบนะครับถ้าเราดันไป จะกลายเป็นเขาดักเก็บเราได้นะครับ อุ๊ยบอมเอเงียบทุกวินเลยโอ้โห <laughs> ดูนะครับดูนะครับ อุ้ยอ่าแบบแบบมีแบบแบบ เอ้ยไม่โดน ถ้าเออได้คิว <laughs> ดักเก็บเรื่อยๆครับยิงเรื่อยๆตรงนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใช่ป่ะนะ เอ้ย โอ้โหได้คิว <laughs> สามคิวนะครับเรียบร้อยเพื่อนเอ้ยเพื่อนจะดันไหม บนบ้านล่วงไปสามแล้วอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยวบีอ๋อหรือว่าบีเข้านะครับ โอ้โหศพเกลือเลยตอนคือแบบเอาเรื่องนะทุกคน คือแบบเขาไม่บุกลงมาเราก็เลยต้องหามุมที่ <laughs> เก็บนะครับสวยเพื่อน เอาวะเอาวะเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ชอบให้เหลือหนึ่งหนึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยใจเต้นแรงทุกครั้งนะครับ <laughs> โอ้โห เอาวะ มุมในตำนาน <laughs> ใช้ได้ดีนะจนถึงตอนนี้นะครับ โหนี่ดักเก็บตรงนั้นได้เรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นมุมเดิมดีกว่าอุ้ยรอบนี้บอมเอมา อุ้ยตัวนี้ไม่มีฉายาปาระเบิดหรือไปนะครับยศเพชรตัวนี้ อืมคือผมนั่งยิงเล่นโบลัสสิบสองโกจนอัพสองเพชรอะทุกคน ตอนแรกจากเพชรทองยิงจนอัพเลยนะครับ เอาเรื่อง เอ้ยอ่าโอ้โห ระเบิดเก็บสาม เอาวะรอบนี้คือเพื่อนเราดันแล้วนะครับ ตามเพื่อนดีกว่า สวยโอ้โห นี่ครับ <laughs> เมื่อทีมแดงไม่มีมุมตั้งรับแล้วนะครับเสียเสียกลยุทธ์จุดยุทธศาสตร์ไปนะครับผมเราเลยสามารถจะยึดครองพื้นที่ตรงนั้นได้ อย่างรวดเร็วนะครับผม <laughs> รอบนี้จะมาไหม โอ้โหเสียงปาระเบิดคือแบบโอ้โหโห ไฟเนอร์ไฟเนอร์อุ้ย โห เลือดฉัน อืม อุ๊ย อุ๊ย เอาละ เดี๋ยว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 เพื่อน รอบนี้เราเลือดไม่อำนวยนะครับ บอมเอน่าจะไม่มานะผมว่าคิดว่าเขาน่าจะทำทางฝั่ง B เป็นหลักซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนยังมีใครดักอยู่บนบ้านไหม ไม่มีแล้วว่ะทุกคนเฮ้ย เพื่อนเราแคมป์อยู่ใน B นะครับเดี๋ยวเราดูบอม A ให้ อืม ไหนเนี่ยเงียบจังคนนี้เล่นโหดเลยนะยศอุ้ย ยศบ้างฝั่งตรงข้ามเราโหดมากทุกคนโอ้โห เอาละ my god สถานการณ์สองต่อหนึ่ง เฮ้ย จังหวะนี้ครับเอาละเอาละ โหคือผมถ้าปิดวินนี้ได้นะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมาก มาดูกันว่ายังไงครับ คนเนี้ยเห็นโอ้โห เป็นเล่นไปนะครับเห็นตัวผู้ชายแต่เขาเล่นโหดมากนะ โอ้ย อื้อหือสไนด์ โดนนัดเดียวตายเลยเนี่ยเออ เอาลืมไปเขาก็นัดเดียวตายเหมือนกันนี่หว่า <laughs> เออเราสไนด์นี่หว่าโอ้ตื่นเต้น เอาว่าทุกคน โอ้โหถือว่าเปิดเกมแรกกับโบล่าสิบสองได้อย่าง เป็นไง เอาเรื่องเอาเรื่องสำหรับปืนนี้นะครับคือต้องบอกว่ามันปืนที่น้ำหนักเบามากนะสำหรับคือทำให้เราเล่นเราผิวมากขึ้นเลยนะครับผม ผิวกว่าเล่นบาเลตเยอะอะจริงๆปืนเนี้ย โหยเมื่อกี้มิดทาวรอบนี้เป็นนิวมิดทาวนะครับด่านเดิมแต่ว่าปรับโฉมใหม่นะครับผม มาลองดูว่ามุมเดิมจะยังคงใช้ได้อยู่ไหมนะครับเอ้ยแต่รอบนี้ทีมแดงอาจจะแบบอุ๊ยนี่บุกไวก็ได้นะครับ เอาละ จึ๊บ <laughs> เฮ้ยโหไม่ได้ฟันใครมานานแล้วเนี่ย อุ้ยยิงตัวละสองนัดเดียวตายนะครับ นี่ครับปืนผิวจริงครับผม วิ่งยิงแบบ ไม่ต้อง control control ได้โอ้โห ผิวจริงๆครับผม <laughs> เมื่อก่อนจะติดคำว่าโบล่าสิบสองโกนะครับเพราะว่าครั้งแรกที่ผมเล่นปืนเนี้ยจะเล่นเป็นปืนสีทองนะครับแล้วซื้อเก็บไว้หลายวันมากคือเล่นบ่อยมากนะครับโบล่าเนี่ย แต่ว่า พอมาเล่นแบบลายอื่นที่ผมจะติดพูดอ่า skin ตัวเดิมนะครับ ลายปืนเดิม เฮ้ย รอบนี้เพื่อนเราดูเอหนาแล้วเราโฟกัสทางบอมบีดีกว่าอุ้ย อาชูแมบโอ้โห ยิงไวมากนะครับนัดเดียวร่วงเฮ้ยเนี่ยไม่มีมุมดักบนบ้านเลยนะครับรอบนี้ <laughs> มุมเดิมเราน่าจะใช้ไม่ได้แล้ว อ่ามีคนมีเพื่อนเราใช้ด้วยตรงนี้นี่ <laughs> ไม่มีคนดักบนบ้านแล้วนะครับ ทีมแดงค่อนข้างบุกไวนะรอบนี้อุ้ยไม่ตาย แม่นยำแม่นยำแล้วก็น้ำหนักเบานะครับโอ้โห สายสไนอย่างผมนี่ชื่นชอบมากนะครับกระสุนก็เยอะนะครับปืนนี้คือแบบดีจริงๆ <laughs> แต่รูปทรงอาจจะไม่ถูกใจได้หลายคนนะครับเพราะว่าอย่าง ที ทู เนี่ยก็จะเหมือนแบบ ปืนจะดูแบบใหญ่ๆหน่อยนะครับอันนี้ดูปืนแบบเบาๆเลยนะปืนเร็วๆ เหมาะกับสายวิ่งยิงอย่างเราอย่างนี้ มาดูว่ารอบนี้จะ ทำสถิติคิวได้เท่าไหร่ สามสองหนึ่ง อุ๊ย เพื่อนเรายิงโดนนะน่ะ สวยเพื่อน เอ้ยเอ้ย ไม่โดน เฮ้ย เดี๋ยวโอ้ยเกือบโดนเหลา โอ้โห อย่างมันนะครับยิงปุ๊บโดนหลบผิวๆเลย เฮ้ยบอมบีไม่มาแล้วมั้งรอบนี้ ต้องไปโถม เอ บ้างแล้วผมว่า เฮ้ย ใช่ไหมทุกคน อื้อหือมาแล้ว มีคนดัก โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ผมจำได้เลยคนนี้ที่เขาวิ่งกระโดดมาเหลาใครแล้ว ไม่นะนายจะโดดมาฟันเราอีกใช่ไหม ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน อุ้ย My God คือ โดนเหล่าไม่ว่าโดนมีดปลายปืนแทงตายนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ไม่น่าเลย เราก็ระแวงตัวข้างหน้านะครับเพราะตัวข้างหน้าคือตัวที่เอามีดบางตอมาเฉาะเราคราวที่แล้วนะครับ สภาพกลายไปโดนมีดแทงจากข้างหลังแทนนะครับเป็นมีดปลายปืนด้วยนะครับโอ้โห ที่สุดของการโดนเหลาคือการโดนมีดปลายปืนนี่แหละทุกคน โอ้โห เฮ้ย my god สภาพ หืม อุ๊ยนี่ไงนี่ไงเสียงดังจึกตอนนี้หลอนหลอนไปแล้วครับหลอนเสียงมีดไปแล้ว อืมนิ่งไม่ได้ อุ๊ย จูแวบไม่มี เออ เนี่ยครับเดี๋ยวผมแล้วเสียวเหลือเกิน ลงมาแน่ลงมาแน่ดูนะ อุ๊ยสองคน เพื่อนยังไง โอ้โห คือ เขาดันมาจากตรงไหนครับเนี่ยแบบคือทางนู้นน่าจะหลุดแล้วนะครับ แบบมาบ้านเราแล้วอ้อมมาเลยอะ สภาพโดนข้างหลังสองรอบแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้โหแล้วคราวที่แล้วโดนแบบโดนมีดปลายปืนแทงนะผมอุ้ยเอเข้า เดี๋ยว เมื่อกี้เราไม่ได้คิวเหรอ อุ้ย ที่วาง โอเค เอาว่ะทุกคน อีกอย่างของปืนนี้นะครับผมมองว่ามันเข้าสโคปไวมากเลยนะทำให้เรายิงไวขึ้นด้วยนะครับ แล้วลายปืนเนี่ยผมรู้สึกว่าคุ้นๆจัง อื้อหือ โอ้โห ไปแล้ว <laughs> ไหลครับจังหวะนี้ไหล โอ้โหทุกคนคือเหมาะกับการวิ่งยิงจริงๆครับปืนนี้ผมบอกเลย
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.